สวัสดีค่ะทุกคนไม่ได้เจอกันสองอาทิตย์เนาะ นี่ ไปส่งลูกสาวป้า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 ไป ป้าป้าไปส่งลูกสาวแล้ว หิมะตกค่ะทุกคน ให้ทายตอนนี้กี่โมง มืดมาก มืดเนี่ยเพิ่งสว่างมานิดหนึ่งเนี่ย เก้าโมงแล้วค่ะ ป้าป้าไปส่ง ไปส่งลูกละ เราก็ จะเอานี่ค่ะ เอาของไปส่งเอาของไปอันนี้ ไปส่งที่ไปรษณีย์นะคะ หิมะตกกลางร่มเอาเนี่ย <laughs> หนาวมากเลยค่ะมีวันนี้หิมะตกหน่อย ส่วนมากมันจะมีฝนด้วยแล้วก็หิมะ มีวันนี้แหละ ไม่มีฝนมีแค่หิมะ โอเคเดี๋ยวเราไปส่งของกันค่ะเดินไป เดินไปไปรษณีย์กันนะคะ หนาวค่ะวันนี้หนึ่งองศาค่ะ ไปข้ามกันข้ามถนน ดูขาวไม่ค่อยเยอะหรอก แต่ว่าหนาวความหนาวนี่แบบชนะเลิศมาก วันไหนที่ เราไปส่งลูกที่โรงเรียนเนาะ ที่โรงเรียนอนุบาล แบบ หนาวค่ะตอนเช้านี่มืดมากแล้วก็ลม บางทีก็มีฝน แล้ววันไหนที่ป๊าป๊าแบบไปทำงาน ไปทำงานเที่ยงหรือ หรือช่วงดึกอะค่ะ ก็คือให้ป๊าป๊าไปส่งเราจะได้ขี่รถเนาะ แดงพอดีเดี๋ยวต้องรอค่ะ โอเค โอเค ไม่ได้เจอกันนานนาน เอาของไปส่งแล้วก็เดี๋ยว กลับมาทำอันนี้ดีกัน กลับมาทำอันนี้ดีกว่า เพราะว่ามีถั่วไง ถั่วเขียวถั่วเขียวเลาะเปลือกนะเขาเรียก เราจะมาทำถั่วกวนกันโอเคนะคะ คิดไว้ คิดไว้เมื่อคืนกับ น้องแล้ว ก็เลยบอกว่าน้องอยากทำด้วยนะ เราก็เลยบอกว่านาย เดี๋ยวให้หนูไปโรงเรียนหนูกลับมาหนูค่อยมาชิมก็บอกอย่างนี้เพราะว่าถ้ามีน้องทำด้วย ก็คือดีค่ะถ้ามีถ้ามีลูก ลูกทำกิจกรรมร่วมกันเนาะก็ดีอยู่แต่ว่ามันกว่าจะเสร็จนะคะ ก็เลยทำคนเดียวดีกว่า ทำคนเดียวมันจะได้เร็วๆเนาะ น้องก็ไป โรงเรียนตอนเที่ยงก็ไปรับค่ะ ประมาณ เกือบหนึ่งกิโล ค่ะก็จะถึงไปรษณีย์เราโอเค ไปกัน ทุกคนเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปซื้อของกันร้านใกล้ๆดูดิ มันไม่ตรง <laughs> เดี๋ยวมันโดนเสื้อ มันแบบเฉียงๆอ่ะ คนกลางร่มก็มีนะแต่ว่าน้อยมากน้อยมากเห็นแค่สองคนนี้ แล้วก็เราคนที่สาม ดูจักรยานก็ปั่นอ๋อ ดูยิ่งเดินยิ่งตก ยิ่งเดินยิ่งตกแรง โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปซื้อของกันนะ ทุกคนตกแรงมากเลย ปิดได้แค่หน้า ไปค่ะไปซื้อของอยู่ในตู้กัน โอเคโอเคโอเค ไปทุกคน มาซื้อ ไม่ค่อยถ่ายนะเขาไม่ให้ถ่ายกัน แป๊บเดียว เดี๋ยวค่ะถ่ายแป๊บเดียวนะ ซื้อผักก่อน หอม หอมมันอยู่นี่ถูกถูก อีกร้านหนึ่ง นั่นยูโรกว่าอันนี้แค่เก้าสิบเก้า เอาไปกินโอเค ไปค่ะ ไม่ถ่ายกันนะ ก็เตรียมซื้อไว้เตรียมขาย เมล็ดผักเมล็ดดอกไม้โอเค จ่ายตังกันค่ะ ได้เต็มเลยหนักมาก นี่ค่ะทุกคนอันนี้คือถั่วเขียวถั่วเขียวลอกเปลือกนะคะ นึ่งแล้วก็สี่ร้อยกรัมค่ะ แล้วก็เราก็มาปล่อยให้มันเย็นแล้วก็แช่น้ำกะทินะคะแช่หัวกะทิ ให้มันดูดซึมเข้าไป อีกสักหน่อยแล้วเราก็แล้วเราก็เอาไปปั่นค่ะเราใส่เกลือด้วยนะใส่เกลือใส่เกลือด้วยแล้วก็เอาไปปั่นปั่นแล้วก็จะได้อย่างนี้แล้วเราก็จะเอามากวนกันนะคะ อีกสักหน่อยจะทอดปอเปี๊ยะให้ป๊าป๊าป๊าจะไปทำงานตอนบ่ายโมง เปิดไฟเลยกวนไฟกลางนะคะ เห็นกันไหม ไม่ได้เห็น หัวกะทิ ชิมแล้วเมื่อกี้เป็นเค็มๆหน่อยเพราะว่าเราใส่แต่เกลือ เกลือกับกะทิค่ะ นี่พอแล้วใส่แค่นี้ แล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะ ใส่น้ำตาลค่ะ ใส่ตามเราชอบเลย เราจะกวนจนกว่า มันจะเหนียวเข้าหากันจนมันจะไม่เป็นน้ำนะคะ จนมือเราจับแล้วมันไม่ติดมือเรานะคะ โอเค กวนไปเรื่อยๆเลยค่ะ ไปเรื่อยๆเลยค่ะ เดี๋ยวสักหน่อยจะพักแล้วล่ะ เพราะว่าจะได้ทอดทอดปอเปี๊ยะ ทอดปอเปี๊ยะให้ป๊าป๊าตอนเที่ยง เพราะว่ามันจะเที่ยง จะไปรับลูกสาว ลูกน้องก็จะได้มาช่วยอยู่ดีแล้วค่ะ มาช่วยแบบถาม ถามเราตลอด <laughs> ทำอะไร อันนี้อะไรอะไร มาม่าทำอะไร อันนี้คืออะไร ถามอยู่นั่นแหละ <laughs> เป็นช่วงนี้เนาะ สี่ขวบเนาะ ช่วงนี้ก็แบบ เด็กเขากำลังแบบ ถามเก่งพูดเก่งเนาะ สงสัยตลอดค่ะ มีปัญหา มี question mark ตลอด โอเค กวนไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยทอดปอเปี๊ยะให้ป๊าป๊าดูทุกคน ตกเยอะ ตกเยอะมาก อืมป๊าป๊าไปรับแล้ว ไปรับลูกสาวแล้ว ทางนั้น อันนี้มันเป็นตะข่ายนะคะ มัน กันแมลงเนาะ กันแมลงเข้าบ้าน มันก็เลยจะไม่ค่อยชัด เป็นปุยแบบปุยใหญ่มากเลยค่ะ มันปุยฝ้ายแบบใหญ่ๆเลย ก้อนใหญ่มาก ทอดปอเปี๊ยะไว้เลย เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปดูปอเปี๊ยะก่อน เดี๋ยวมันจะไหม้ก่อน <laughs> พลิกกลับด้านนี้แล้วก็เสร็จแล้ว เที่ยงสี่นาที เดี๋ยวป๊าป๊ามากิน มาแล้ว มาแล้ว ฮัลโหล ฮัลโหล เอาไม่เห็นน่ะ อยู่ไหนอ่ะ
Elina hat geweint.
ฮะ
Wollte nicht nach Hause. Sie hat so schön mit den Kindern gespielt.
โอเค อยู่ไหนป๊าป๊าไม่ได้ยินหรอก โอ้ย มันทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย มันออกมาได้ไหมนี่
Pass auf, warte mal. Ich habe einen Besen.
ป้าดา เป็นอะไร โอ้หนูเข้าเข้ามาข้างในเลยนี่เดี๋ยวป๊าป๊าว่าเฮ้ยเป็นอะไรลูก มันเป็นอะไรคะ หนูร้องไห้งอหนูร้องไห้เหรอ
Ja, ich will aber nicht nach Hause.
เอาไม่อยากกลับบ้าน โอ้ยลูกแม่ดูกระเป๋า ไป ระวังลื่นนะไม่วิ่งนะคะ ไม่สวัสดีค่ะเลย ไม่วิ่งไม่วิ่งลูก ไม่วิ่งไม่วิ่ง ดูวิ่งเล่น วิ่งเล่นค่ะ <laughs> เดี๋ยวสักหน่อยเข้าบ้านเด้อ พอแล้วนะไปแล้ว นี่ทุกคนเอาไว้ข้างนอก ไปวางตรงนั้นไม่ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวหิมะโดน เรากวนจนกว่ามันจะไม่ติดมือไม่ติดพายเราเลยนะคะเราจะมาทำให้มันเย็นนะคะปล่อยให้มันเย็นไว้ข้างนอกข้างนอกก็จะเย็นๆหน่อยให้มัน เย็นเร็วๆนะคะ ได้แล้วนะ กวนหนึ่งชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวไปทำลูกชิ้นต่อเพราะว่าปั่นไว้แล้วก็แช่แข็งไว้เมื่อวานนี้ค่ะลืมต้องไปทำทำก้อนต่อ นี่เราปั่นไว้แล้วเราก็แช่ไว้เรียบร้อยเรามีแต่จะมา ทำเป็นก้อนค่ะต้มน้ำก่อนนะ แข็งแข็งแข็งอยู่เลยเนี่ย ขอบช่องฟิต
Was ist das? Was machst du?
นวดกันค่ะ นวดค่ะ กินหมดแล้วใช่ไหม
Ja. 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 Ich will gucken.
ทำลูกชิ้นนะลูก
Ich will auch mal mit das hier dann.
เอออันนี้ยังอันนี้สำหรับ
Das.
ทำถั่วกวนไง
Ich will das.
นวดก่อน
Ich will das hier.
น้ำ เย็นๆละ มันจะหนามากเลยนี่ ทำแบบนั้นเรามีเรามีนี่ค่ะ ที่ปั๊มที่พิมพ์พอดี ที่พิมพ์พอดีค่ะซื้อมายังไม่ได้เคยใช้เลยเอามาทำดูมันจะเป็นยังไง ลูกชิ้นเราก็เสร็จแล้วเราต้มไว้นี่เราแช่น้ำไว้ ร้องไห้ ใส่รองเท้าไม่เป็น แค่เป็นอันนี้ รองเท้าบูทเฉยๆค่ะใส่เข้าไปก็ไม่เป็นอะไรก็โวยวายอะไรก็ ร้อง แต่งตัวว่าจะไปเล่นหิมะก็ไม่ได้ไป ร้องไห้ก่อนหมดอารมณ์เลย นี่ค่ะ ดูสิมันแน่นไหมโอ้ โห เราทำไม่แน่นนะแต่ว่าก็สวยอยู่ มันมี มันมีหกแบบอะดอกไม้โอ้หนามากเลยอะ เอาใส่กล่องเนาะ ใส่กล่อง ร้องไห้ เอลิน่ามาดู Blumen นี่มาม่าทำ Blumen เร็วๆ ได้ยินไหมมาม่าทำ Blumen นี่ มาดูนี่ แต่มันทำชิ้นใหญ่มากเลย ไม่ทำชิ้นบางๆอืมชิ้นหนามากเลยดู Blumen มาม่าทำ อย่าร้องไห้ดูร้องไห้ดูให้ทุกคนดูร้องไห้ทำไม ใส่เดือนหน้าชุดนะ ชุดใครใส่เดือนหน้า แม่ซักไว้ยังไม่แห้ง เฮ้ยเราก็จะทำนี่ทำงี้ เอ้า เอาอันนี้ นี่ โอ้ นี่ค่ะทำไปเรื่อยๆเนาะให้ยิ้มเข้ามาให้ทุกคนดู ไม่สน ใส่ไกลไป เดี๋ยวค่อยทำค่ะทำไปค่ะ เย้ขี้ให้เย้อยู่ตรงนี้ต้องจับตรงนี้ เอาบีบลงไปดึงแขนลงไป ว้าวออกไหม ได้โอ้แม่ทำไม่ได้นไม่ค่อยสวยเลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทำ
Ich will aber nicht das hier machen.
เอาอันใหม่เหรอ
Ich will das hier nur.
ไหนล่ะทำยังไง เอานี้เอานี้เหรอชิบ จ้ะว้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชมก่อนสวยนี่สวยมากเลยเลือกเลือกลายสวยนี่ เอลิน่าทำไมใกล้ๆทุกคนดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Ich will so machen.
อ่ะยิ้มสิยิ้มอ่ะชิมเอาส้มไหม
Ich will aber noch mal, ich will aber das hier machen, viele.
เอาอีกเหรอ
Ja, ganz viele.
เดี๋ยวก็ชิมไงลูกก็ต้องชิมก่อนดิ
Ich will aber,
ชิมแล้วค่อยทำใหม่แม่จะอันนี้
ich will, ich will das so mal gut ist, oder? Viel.
ฟิลหรือไม่ได้เดี๋ยวมันใช้เวลานานก็คือ บีบลงไป มันทำไมไม่ออกได้โอ้ยสวยจังเลย
Hier, ich will probieren.
อ่ะพอแล้วชิมให้ทุกคนดูก่อน อืมหันไปไหนไหม ทำหน้าตาเหมือนอร่อยหน่อยมันก็อร่อยนะ
Komisch.
โอ้
Komisch.
ไม่ใช่คูบิถั่วลูกถั่วเหลืองถั่วเขียวเอาขาลงมา นี่อร่อยค่ะบ๊ายบายค่ะเดี๋ยว มาม่าพาเดี๋ยวมาม่าทำอันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวพาไปเล่นชนีโอเคไหมคะโอเคบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ เนี่ยคือขยับบ๊ายบายค่ะนี่ถั่วกวนค่ะเดี๋ยวทำใส่กล่องไว้เนาะโอเคบ๊ายบาย